ยะ ฟุบฟุบ อ่อนแอ อัมพาต ฟุบ เอ๊ะ สลบไปซะ อึก ชิบ ผู้คุมนักโทษถูกสังหารแล้ว การดำเนินการ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รางวัลได้รับ หนึ่งแสน point และได้ skill ผู้รับใช้ หนึ่ง point ท่านสามารถเพิ่ม skill ของผู้รับใช้ได้โดยระบุ skill ของเขา ฮึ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 คิดถูกด้วยแฮะ skill ของฉันเพิ่มขึ้นมากเลย เวลาอยู่ที่นี่ บอส จากนี้ไปจะอันตรายมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าถ้าซ่อนตุ๊กตานั้นไว้หลายๆที่ โห รู้ skill ของฉันได้ยังไงหรอ ฉันรู้ตั้งแต่เธอปรากฏตัวบนหน้าต่างสถานะของฉันแล้ว บอส รอด้วย quest ขั้นที่สอง อยู่ระหว่างการดำเนินการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี สวนสุสานเขาวงกต ระดับความยากไม่ทราบ ข้อมูลหนีออกจากเขาวงกตของสุสานเป้าหมาย หนีจากเขาวงกต รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแสน point ความสำเร็จ การดำเนินการปัจจุบัน ดินแดนของราชาผีบวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังงานแห่งความตายในสวนสุสานกำลังกลืนกินพลังชีวิตของเป้าหมาย ออกจากเขาวงกตก่อนที่ชีวิตของท่านจะดับสูญ มีคนเฝ้าสุสานอยู่ที่แต่ละจุดของเขาวงกต เอาชนะคนเฝ้าสุสานเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต มันไม่ได้ยากที่จะหนีออกมาจากเขาวงกต เพราะฉันเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว นี่ ยัยเปี๊ยก ขอตุ๊กตาหน่อย ทำไมต้องตุ๊กตาล่ะ ฉันจะไปก่อน พอฉันเรียกเธอก็มาเลยนะ อ๋อ บอสจะไปด้วยตัวเองก่อน เพราะมันอันตรายเกินไปสินะ น่ารักจังเลย ฉันทนฟังยัยเด็กนี่ไม่ไหวแล้ว โคตรน่ารำคาญชะมัด ความจริงที่ว่าคนเฝ้าสุสานฟื้นฟูพลังชีวิตได้ มันเป็นกับดัก กลับมีแต่จะถ่วงเวลาและลดการฟื้นฟูพลังชีวิตไวขึ้น ฟุบ ชุบ ฟุบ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  เมื่อไหร่ที่ไปสัมผัสกับพุ่มหนามความเร็วของฉันก็จะลดลง ไอ้บ้าเอ๋ย แกเร็วกว่าที่คิดซะอีก ฟุบ นั่นไงทางออก ชิ เวลาแบบนี้แม่งเอ๋ย ฟุบ ไม่ ฉันกำลังจะตาย ฟุบ มันอยู่ในที่ที่ไม่มีใครหาเจออย่างนั้นหรอ ฉันเคยมาที่นี่แค่ครั้งเดียวค่ะ ทำไมลิฟต์มันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ มันก็แปลกๆนะ คุณคงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนสินะ ยินดีที่ได้พบครับ ผมชื่อ นัมแจฮู ผู้ช่วยของดอกเตอร์ปังฮยองครับ นี่ยัยหนู เอ๊ะ บอส ฉันเรียกไปหลายครั้งแล้ว ทำไมไม่ตอบ สับเปลี่ยนตุ๊กตาให้ไวเลย รับทราบค่ะ ยะ ตุ่ม เอ๊ะ อาก เอ๊ะ ใจเย็นก่อน นี่ฉันเอง หือ เกิดอะไรขึ้นกับบอส ค่อยอธิบายให้ฟังทีหลัง ตอนนี้แค่ตามฉันมาก็พอ เควสขั้นที่สามอยู่ระหว่างการดำเนินการ หนึ่งร้อยสามสิบหก พี ห้องโถงของราชาผี ระดับความยากไม่ทราบ ข้อมูลเอาชนะราชาผีที่ถูกปนเปื้อนด้วยเศษซากจากเซเลสเชียล เป้าหมาย ราชาผี รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแสน point ความสำเร็จ รางวัลที่สอง skill ผู้รับใช้หนึ่ง point การดำเนินการปัจจุบัน ดินแดนของราชาผี บวก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ชิ เรามาช้าไปนิดเดียว มอนสเตอร์ จงฟัง วารสารจากเซเลสเชียลสูงสุด ชิ้นส่วนของเซเลสเชียลถูกฝังอยู่ในร่างของมอนสเตอร์บาปหนา สำนึกผิด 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 ราชาผีได้กลายมาเป็นแขนขาของไอ้พวกเซเลสเชียลไปแล้ว มันยากที่จะฆ่าหมอนั่นด้วยร่างกายถูกวิญญาณสิง โหลด skill ของผู้รับใช้ skill กลิ่นเย้ายวนแห่งความตายเลเวลสองยั่วยุศัตรู ลดการต้านทานคำสาป ตุ๊กตาคำสาปเลเวลสามอัมพาตหลับอ่อนแอมึนงงพิษ สับเปลี่ยนตุ๊กตาเลเวลสามสลับตำแหน่งกับตุ๊กตาที่ซ่อนอยู่ ปลิดชีพพริบตาเลเวลหนึ่ง ใช้ stamina และ mana เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสน้อยมากที่จะสังหารศัตรูในทันที แต่ถ้ากรณีล้มเหลวผู้ลงมือจะเสียชีวิต ปลิดชีพพริบตาเพิ่มสอง point โห อะไรกันเนี่ย อัพเลเวลปลิดชีพพริบตาเลเวลสามอัตราความสำเร็จ skill เพิ่มขึ้น แต่ถ้ากรณีล้มเหลวผู้ลงมือจะเสียชีวิต ฉันอัพเลเวลให้เธอแล้ว หา ทำได้ด้วยหรอ เฮ้ รู้สึกพลังของฉันเพิ่มขึ้นแล้ว ใช้กับไอ้หมอนั่นดูสิ ปลิดชีพพริบตา ฉันจะสูญเสียพลังทั้งหมดไปจะไม่เป็นไรหรอ เธอทำได้อยู่แล้ว ถ้าเธอไม่ทำฉันลำบากแน่ ช่วยทำทีเถอะ ปลิดชีพพริบตา ตึง เยี่ยมเลย เอ๊ะ เรียบร้อยแล้ว บัฟเต็มพิกัด ฟุบ แปรสภาพเลือด ฟุบ แกจะเรียกดาบแห่งบาปมาจัดการฉัน แกโง่หรือเปล่า ราชาผี แกไปตายซะ ฟุบ แพง ชุบ อึก ดูดซับวิญญาณชีวิต ฟุบ นี่มัน ไอสารเลวเอ๋ย ฟุบ ขอโทษทีไม่ได้บอกล่วงหน้าค่ะ รออีกคนมาแป๊บหนึ่งค่ะ เฮ้ อีกคน ใครหรอครับ นี่หัวหน้าแคลนมาเบิลโจฮันยูค่ะ เขาบอกอยากจะทำงานกับด็อกเตอร์พักดงฮยอง เราเลยมาด้วยกัน เฮ้ ไม่จริง คุณน่าจะบอกเราล่วงหน้าก่อนนะ ผมโจฮันยูจากแคลนมาเบิล ผมชื่นชมด็อกเตอร์พักฮยองในฐานะวิศวกรออร่า ให้ตายสิ ทำไมจู่ๆไอ้บ้านี่โผล่มาได้ ฮ่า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  ผมนำแจฮูผู้ช่วยของด็อกเตอร์พักดงฮยองครับ หัวหน้าซองชานโฮ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมโจฮันยู ครับครับครับ ผม ซองชานโฮ ในเมื่อทุกคนมากันพร้อมหน้าแล้ว ช่วยพาไปหาด็อกเตอร์พักฮยองหน่อยได้ไหมคะ หรือให้ฉันโทรหาด็อกเตอร์เอง ฮิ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 ฉลาดจังนะยัยนี่ ที่เอาหัวหน้าแคลนมา ฉันจะกำจัดแกแล้วเปลี่ยนแกให้เป็นมอนสเตอร์ซะ อ้อ ไม่มีปัญหา ผมคิดว่าคุณต้องชอบแน่ๆ รอตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวด็อกเตอร์มา ชิบ โห นี่มันห้องแลบนี่นา แต่บรรยากาศมันค่อนข้างจะ หือ นี่เครื่องป้องกันออร่าที่เราพัฒนาขึ้น ใส่ไว้ที่ข้อมือเผื่อกรณีฉุกเฉินครับ โห ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ หัวหน้าแคลน พอดีหัวหน้าแคลนฮวังจุนยองแนะนำให้ฉันพาหัวหน้าแคลนฮันยูมาเพื่อความปลอดภัยนะคะ เอ๊ะ ฉันลืมเรื่องหัวหน้าแคลนโจฮันยูไปเลยแฮะ ฉันน่าจะขอให้เขาดัดแปลงให้เรา ฟุบ เอ๊ะ อะไรกันน่ะ มันคือกับดัก เอ๊ะ